เออ
อันนี้จริงแล้วก็คือเหมือนเขาอะไปรับน้องมาจากโรงพยาบาลแล้วก็มาแบบ
กดน้ำ
เฝ้าไข้ต่อที่บ้าน
อ๋อ
อือหือ
แล้วทีเนี้ยก็คืออันนี้เป็นภาพแรก เนาะ
ยังไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ภาพแรกไม่มีอะไรเขาก็เลยแบบอันนี้เป็นภาพเปิดแฟลชมาเฝ้าไข้ที่บ้านพูดผิดคือเขาไปรับน้องมาจากโรงพยาบาล
อ๋อ
อ่า
แล้ว แล้วก็นี่คือรูปที่สองที่เขาไม่ได้เปิดแฟลชถ่าย
วาย
ช็อกอยู่นะมิชินนะ
มิชนา
แล้ว feel แบบผีเชิดนะดูด้วยนางมีมืออย่างนี้ด้วยนะ
ผีติดแกรมเหรอ
มือเหรอฉันนึกว่าเป็น
เป็นมือนะ
ไม่ใช่ปกคอเสื้อเหรอ
ใช่ไหม
เหมือนมืออีกคนนึงมาจับไหล่หรือเปล่าเนี่ยน้องเป็นมือข้างนี้เพราะว่ามันออกกล้องอย่างนี้ไงมันต้องมีคนมาแตะไหล่
อย่างเงี้ย
อะไรมึงไม่มือมันปิ้นด้านอีกด้านหนึ่ง
เหมือนมือมันหักเลยนะถ้าอย่างเงี้ย
มือข้างนี้ นี่
มืออ่ะแต่เป็นหน้าคนเนาะเป็นหน้าคนฉันเหมือน
อันนี้นะเป็นหน้าแบบชัดเกิน
ศาสตราจารย์มกรกันอยู่เบาๆว้า น่ากลัวมี story ไหมแล้วตัวท้ายเขาเฉลยไหมว่าแบบเป็นภาพใครอะไรใดๆไหม
เขาก็บอกว่ามันคือภาพถ่ายติดนะ
เฉยๆเลยไม่ได้มี story ต่อจากนั้น
ใช่แล้วเขาก็ไม่ได้เฝ้าไข้ต่อที่อันเนี้ยที่บ้านเนี่ยเขาก็กลับไปโรงพยาบาลเหมือนเดิมมันเหมือนอารมณ์แบบ
มี something wrong
ไอ้ปีศาจเนี่ยมันเหมือนตามน้องเขาอยู่
ตามผู้ชายน้องมา
ตาม
อะไรอย่างเงี้ย
จาก
อาจจะเป็นพยาบาลก็ได้เธอที่แบบมาตามเฝ้าไข
รักษาใดๆ
้
เออผู้หญิงจริงด้วย
มันคือหน้าผู้หญิง
หน้าผู้หญิงแล้วมีแต่มีมืออ่ะฉันเชื่อว่าเป็นรู
มีมากกว่าหนึ่ง
ต้องมาคนหนึ่ง
ปติดวินผีอะอาจจะแบบว่าเขาไม่รู้ว่าเขาถ่ายรูปแล้วเหมือนแบบวาบเข้ามาแล้วแบบมีเพื่อนอีกคนเตือนแบบมึงเข้าเฟรมเข้าเฟรม
เออ
เพราะเคยได้ยินนะเวลาแบบวิญญาณอะเวลาคนเห็นวิญญาณแบบแวบอะไรเงี้ยบางทีวิญญาณหลบตัวเองไม่ทันนี่เคยได้ยินก็เลยเป็นมือที่ย้อนมาจากข้างหลังแบบกวัก
เออ มาเรียกเพื่อนมึงอย่าเพิ่งเข้าเฟรมนะอย่า
ใดๆ ประมาณนี้ สำหรับดิฉันเชื่อว่าเป็นรูปจริง
ฉันก็เชื่อเพราะว่า
ก๊อป
ถูกต้อง
มันเห็นชัดอะมันเป็นหน้าแบบชัดเจนเกินไปถ้าจะบอกว่าในเรื่องของแสงมันก็คงจะไม่แบบขนาดนั้นแต่อันนี้มันคือแบบรูปร่างหน้าตาก็คือ
เนาะ รูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อย
อย่างเงี้ยเออถามหน่อยแต่
อะไร
สิพี่ชอบไหม
พี่ชอบไหมชอบหมาเออ
เชิญ ว่ามีเชื่อไหม
เชื่อ
โอเคก็รูปนี้ก็แสดงว่าน่าจะเป็นจริงแหละ
จากท่านผู้ชมทางบ้านเชื่อไม่เชื่อส่งมาบอกกันด้วยนะคะว่าเป็นรูปจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาตัดต่อหรือเปล่า
หรือว่าทางบ้านอาจจะแบบเคยเห็นแล้วก็มีประวัติเพิ่มเติมก็แบบ
เออ
ก็ส่งมาให้เราได
อย่ามาเมาท์มอยกัน้เมาได
ใช้
โอ่เคเพราะกระเทยอ่านแค่3บรรทัดแรกแหละ
ใช
ใช่
่
กระเทยไม่อ่านหนังสือเยอะ
ขั้นนั้นก็ไม่อ่านแล้ว
ถูก